สวัสดีค่ะ สบายกันดีไหมคะ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่หน้าฝนแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเสียงมันฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เสียงอาจจะแห้งๆนิดนึงนะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะอ่าโอเค คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานที่เป็นคำสั่งพวกการสร้างวัสดุ material ขึ้นมาใหม่ เอ่อ material พวกนี้เอามาใช้กับพวกโครงสร้างต่างๆนะคะ วัสดุเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีน้ำหนักแล้วก็ เอ่อความแข็งแรงของเรื่องการเขียนแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเสาเป็นโครงสร้างหลักเมื่อเสาชนกับผนังเอ่อเราต้องเก็บเสาไว้แล้วเราทำการตัดพื้นที่บางส่วนของผนังออกนะคะ ดังนั้นหมายความว่าน้ำหนักของของเสาเนี่ยจะต้องแข็งแรงกว่าผนัง เพราะเนื่องจากว่าเป็นโครงสร้างหลักอะไรแบบนี้นะคะ พอนึกออกใช่ไหมนะคะอ่ะถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวลองทำตัวอย่างให้ดูได้ นั่นคือก่อนที่เราจะเลือกวัสดุพวกนี้มาใช้อะค่ะ เราก็ต้องทำการตั้งค่ามันก่อนนะคะ อย่างเช่นเอ่อเดี๋ยวเราจะทำให้ดูไปพร้อมกันเลยละกันหนึ่งก็คือนะ ก็ไปที่คำสั่ง option นะคะ element attribute และเลือกคำว่า building material ทันนะ เลือกคำสั่ง option นะคะ element attribute และเลือกคำสั่งเป็น building material โอเค เมื่อทำการคลิกเข้ามาใช่ไหม เราจะเจอหมวดคำสั่งตรงส่วนนี้นะคะ ซึ่งในตัวของ building material เนี่ยค่ะ มันจะมีหลาย ๆ หมวดเนาะ ซึ่งมันก็มี external solution เอ่อ insulate insulation ก็คือพวกแบบฉนวนกันความร้อนต่างๆ internal ก็คืออะไรที่มันอยู่ข้างใน defect ต่างๆ ของ construction อย่างเงี้ย ก็คือ เอ่อ ไม่ใช่ structure นะคะ ก็มันจะเป็นเรื่องของวัสดุต่างๆ ที่มันถูกเซตเอาไว้นะคะ ว่ามันอยู่ตรงหมวดไหนนะคะ ทีนี้เนี่ย เพื่อให้เราง่ายเนาะ ให้เราทำการ จริงๆ มันหลายๆ หมวดก็ได้แหละ มันไม่ได้มีอะไรหรอกเนี่ย environment คือพวกแบบบรรยากาศ วัสดุที่ใช้กับทางกายภาพนะคะ external มันก็มีอะไรให้เลือกอะไรมันก็มีแบบของต่างๆ อะไรพวกนี้เนาะนะคะ ก็อันนี้ก็คือจริงๆเลือกได้แหละ ลองเลือกดู อืม แต่ทีนี้เราก็ขอข้ามเลยละกัน เราเอาเป็นแบบตัวของ structural นะคะ เราจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งอัน สังเกตช่องข้างล่างนะคะ อ่ะ ข้างบนคือหมวดหมู่มันเนาะ หมวดหมู่ของโครงสร้างนะคะ ช่องข้างล่างเนี่ยมันคือประเภทนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในหมวดของ structural แล้วเราก็อยากจะเลือกทำการสร้างคอนกรีตขึ้นมาหนึ่งตัว ตอนนี้ตัวอย่างมันมีคอนกรีตมาให้ นะคะ คอนกรีตเนี่ยมันเขียนว่า structural เอส ที ศูนย์สี่ นะ ทีเนี้ยช่องที่เขียนว่า priority เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันเขียนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ อ่ะโอเค ตัวต้น ตัวต้นฉบับมีแบบนี้นะ อันดับต่อไปคือเราทำการสร้างใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราทำการสร้างใหม่ ตึ๊บขึ้นมาหนึ่งอัน ทำการ copy อันนี้ขึ้นมา แต่ว่าเราจะเป็น construction ตัวที่สอง เนาะ เราจะทำการ duplicate ขึ้นมานะคะ แล้วก็สร้างเป็นอันที่สอง อืม ก็เป็น construction ที่สอง นะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อตัวนี้กับตัวนี้แตกต่างกันโดยที่ตัวที่หนึ่งค่ะ การตั้งค่านะ structural and appearance ก็คือการมองเห็น ซึ่งเวลาการมองเนี่ยมันจะมีสองอย่างนะ มองในลักษณะของตัวสองมิติ แล้วก็มองในลักษณะของสามมิติ สามมิติก็จะเป็นพวกแบบเห็นสีเห็นใน ทรี ดี อ่ะ ดังนั้นเวลาพอเราสร้างแบบ material ขึ้นมา เราก็ต้องสร้างมาสองส่วนให้มันสอดคล้องกันทั้ง ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี นะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาทำการเลือกว่า structure ตัวนี้เราต้องการเปลี่ยน material เป็นแบบไหนบ้าง อย่างเช่น เออ เป็นแบบ lightweight ไหม หรือเป็นแบบ concrete block อะไรอย่างนี้ อันนี้คืออยู่ที่ ทู ดี นะคะ ที่เราต้องการเลือก เนาะ เราก็สามารถเลือกไปได้ เพราะว่าข้างในมันก็มีหมวดหมู่ให้แหละ แล้ว อืม แล้วก็เลือกเอาว่าอยากจะได้แบบไหน ส่วนต่อมาคือตรงนี้ก็มาเปลี่ยนเนาะว่า เออ ตัวตัวเก่าเนี่ยมันคือใช้ ศูนย์สี่ แต่เราอยากเปลี่ยน เป็นแบบใช้สีหนึ่ง อ่ะสมมติเราใช้ ศูนย์สอง เราเปลี่ยนคนละสีนะ ส่วนต่อมาคือว่า structure ตัวที่หนึ่งเนี่ยมันใช้ไป เจ็ดร้อยสี่สิบ เราต้องการ น้ำหนักที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเราต้องการ แปดร้อย อืม ตัวนี้สามารถทำได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ อืม แต่เราตั้งมา แปดร้อย นะ โอเค แปดร้อย นะคะ อืม ส่วนที่เหลือเนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องของทางกายภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของ ไอ ดี อย่างเช่น ไอ ดี ตัวนี้มันคือ ศูนย์สี่ เอส ที ศูนย์สี่ เหมือนเหมือนกับตัวนี้เป็น ไอ ดี เดียวกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยน ไอ ดี ว่าโครงสร้างสองตัวนี้เราจะไม่ให้ชื่อมันซ้ำกัน ก็มาเป็น ไอ ดี เอา อันนี้อาจจะเป็น ศูนย์สาม ก็ได้ นี่พอเป็น ศูนย์สาม มันก็จะเป็น ศูนย์สาม เห็นไหม นะคะ มันคือ ไอ ดี ของของการเรียกวัสดุชิ้นนั้น โอเคนะ อ่า โอเค ส่วนที่เหลือคอนกรีตอะไรประเภทไหนเนี่ย คือเป็นเรื่องของการส่งออกข้อมูลนะคะ อ่ะ โอเค เราก็จะสร้างเครื่องมือในการสร้างก็จะประมาณนี้นะคะ เราจำไว้นะ เราสร้างมาหนึ่งตัวก็คือ Concrete Structural สอง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ กับอะไรได้บ้าง ไปดูกัน กดโอเคนะ ตึ๊บ ทีนี้มาคำสั่งของคอลัมน์ คอลัมน์นะคะ แล้วเราก็มาหาดูว่าเราเจอนี่ไหม นี่ Concrete Structural สอง เห็นปะ เราเจอใช่ปะ อ่า ทีนี้เราก็สามารถเลือกคำสั่งพวกนี้ค่ะ แล้วเอามาใช้ได้ มันก็จะกลายเป็นเสา ที่เป็น Concrete Structural สอง อันนี้เราทำการ Copy นะ อืม นี่คือเสา ตัวนี้ก็คือเป็นศูนย์สอง ที่เราสร้างใหม่ และนี่คือตัวต้นฉบับที่มี นะคะ อืม อ่า โอเค นี่คือเสาสองประเภทนะ ทีนี้เอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง ผนังได้ไหม ผนังก็ได้ เปลี่ยนผนังให้มันกลายเป็น เอ่อ ชิ้นเดียว นะคะ แล้วลองเลือกดู เราก็จะเจอผนังศูนย์สอง เห็นปะ ก็คือเราเอาผนังอะมาใช้เป็นคอนกรีตก็ได้ นะคะ แล้ววิธีการเขียนเนาะ ก็จะเขียนแบบนี้ขึ้นไป อย่างเช่น เดี๋ยวเราให้ดูความแตกต่างนะคะ ว่าน้ำหนักมันเป็นยังไง อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสังเกตนะ เมื่อทำการขีดใช่ปะคะ ผนังอะเราใช้ ศูนย์สองนะจำไว้นะ ค่าน้ำหนักของผนังอะคือแปดร้อยถูกปะ ของเก่าคือเจ็ดร้อยสี่สิบ แปลว่าอะไรอยู่อะไรไป แปลว่า ผนัง ผนังแข็งแรงกว่า ถูกไหม เสาจะถูกตัดทิ้งทันที เห็นไหม เสาถูกตัดทิ้งทันที ผนังยังเหลืออยู่ นะคะ อันนี้คือค่าน้ำหนักที่เราพูดถึง เมื่อไหร่ที่อะไรมันแข็งแรงกว่า มันจะเก็บอันนั้นไว้ อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้คือมันชนกันพอดีนะ เห็นปะ เนี่ย อันเนี้ยกับอันเนี้ย ถ้าเราทับกัน มันจะเก็บผนังไว้ และมันทำเอา เอา เอาเสาอะตัดทิ้ง เพราะเสาอะน้ำหนักน้อยกว่าผนัง ซึ่งในความจริงอะถูกไหม ไม่ถูกนะคะ นั่นคือเราก็ต้องมาเปลี่ยนมันว่าเสาจะต้องแข็งแรงที่สุด เห็นไหม และก็ผนัง ผนังนะ น้อยกว่า จึงจะเกิดมาเป็นการตัดของเส้นเสาแบบนี้ ทันนะ นะคะ นั่นคือเนี่ยหลักการของการใช้งาน ถ้าในกรณีวัสดุ อันนี้เป็นเสา อันนี้เป็นผนัง แต่ใช้ค่าน้ำหนักเดียวกัน ผนัง เอ้ย ผนังใช้เป็นโครงสร้างก็คือคอนกรีต เอ่อ คอนกรีต structure นะคะ เสาก็เป็นคอนกรีต structure ตัวเดียวกัน สังเกตก็คือเส้นตรงกลางของระหว่างเสาและผนังมันหายไป นะคะ เพราะว่ามันคือเนื้อวัสดุประเภทเดียวกัน มันจะทำการเชื่อมให้เอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วัสดุต่างกันนะคะ วัสดุต่างกัน มันจะทำการตัดให้เองอัตโนมัติเหมือนกัน นะคะ นั่นคือหลักการตัวนี้มีใช้ไว้สำหรับการเขียนแบบ ถ้าถ้าในกรณีเรามีพื้นล่ะ อ่ะ เราเลือกพื้น เราก็บอกว่า เออ เราอยากใช้คอนกรีตเหมือนกัน เราใช้เป็นตัวนี้ ส่วนใช้ อันนี้คือคนละโครงสร้างเนาะ แล้วเราก็ขีดไป สมมตินะ เออ แล้วเราก็บอกว่าไอเนี้ยมันขยับเข้าไปในเสา เราเขียนเกินเข้าไป อืม อย่างเงี้ย ถูกตัด ถูกตัด เห็นปะ มันถูกตัด เพราะว่าอันนี้กับอันเนี้ยจะเชื่อมกัน เพราะว่ามันคือโครงสร้างประเภทเดียวกัน ประเภทเดียวกันนะคะ มันก็จะแบ่งให้อัตโนมัติ อันนี้คือข้อดีนะ เรื่องของการสร้างพวกแบคทีเรียพวกเนี้ย อืม นะคะ มันก็จะลดปัญหา นี่ เห็นปะ อันนี้คือวัสดุเดียวกัน เห็นไหม อันเนี้ยวัสดุต่างกัน มันก็จะตัดกันแบบเนี้ย อืม นะคะ อ่ะ นี่คือเครื่องมือของตัว เอ่อ building material นะคะ มีประโยชน์มาก ถ้าสร้างเอาไว้หลายๆอย่างนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้ใช้ได้เยอะๆ ดังนั้นคือโครงสร้างมันมีเยอะมาก ดังนั้นคือเราสร้างเก็บไว้อะค่ะ เพื่อเอาไว้ใช้งาน เพราะว่าวัสดุพวกนี้มันต้องมีการประกอบเกิดขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาประกอบใช้งานทีหลัง มีไว้ดีกว่านะคะ ดังนั้นคือการตั้งค่าน้ำหนักตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะคะ ก็คือพวก priority พวกนี้แหละจะเป็นส่วนที่ทำให้รู้ว่าโครงสร้างไหนมีน้ำหนักแข็งแรงที่สุด และต้องมีกี่น้ำหนัก อันนี้คืออยู่ที่เราเป็นคนเซต ดังนั้นคือตรงนี้ค่ะ เซตทิ้งเอาไว้ และค่อยดึงมาใช้เมื่อตอนที่เราต้องการ อันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ กับโครงสร้างต่าง ไม่ว่าจะเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูน ผนังมวลเบา หรือผนังแบบไม้ หรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่โครงสร้างน้ำหนักที่เราต้องเป็นคนเซตมันเองนะคะ เราต้องการใช้อะไร แล้วก็เลือกใช้ให้อย่างถูกต้องนะคะอ่าโอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ